นึกไม่ออกเลยนอกเสียจากเธอ
ฮารุมึงดูชื่อ
ทำไมชื่อฮารุแล้วมันทำไมครับ คุณจะบอกว่าคนเราไม่สามารถชื่อฮารุได้หรอกครับฮารุแปลว่าอะไรกล้อง
ชื่อดีชื่อดี ได้ไม่รู้
เอ้ยไม่รู้ได้ไงมึงเรียนห้องญี่ปุ่น
จำไม่ได้
ฮัลโหลเนี่ยอยากกินโตเกียวอ่ะบีกูอยากกินโตเกียวอ่ะ
เดี๋ยวชี้
มึงก็ไปญี่ปุ่นต้องไปซื้อแดดโตเกียวอ่ะ
ไม่กูหมายถึงเมืองอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยบีมมึง
อะไร
กูอยากกินเมืองโตเกียวเออ
จะซื้อเมืองโตเกียวเหรอบีม <laughs> บีมมึงจะซื้อเมืองโตเกียวเหรอ
กูซื้อได้ไม่ซื้อ
เฮ้ย
เกียวได้แต่ไม่ซื้อน้ำปั่นยังไม่แบ่งเลย
โตเกียวกรอบเปล่า
เอาไอ้สัตว์
น้ำปั่นยังไม่แบ่งเพื่อน
ของซื้อของขายแบ่งได้ไง
เอ้ย
เอาแก้วละไม่กี่บาทเองแล้วบีมซื้อโตเกียวได้เป็นหมื่นเป็นแสนล้านยังไม่เห็นบ่นเลยนะ
เออของซื้อของขาย เฮ้ย
ซื้อของขายเหมือนทรายทะเลทรายอ่ะมึงแบ่งกันไหมก็ไม่ได้แบ่ง
บีม
เริ่มสมมติมึงเลี้ยงไดโนเสาร์มึงจะทำอะไรเป็นสิ่ง
ได้
ทรายทะเลทรายเกี่ยว
แรกวะ
ก็จะ
เหี้ย
เล่นกับมัน
ฮะ
อ่ะตีชลิปหน่อย
มึงจะเล่นอะไรอ่ะ
เออเออ
ก็กู
เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าไอโซแม่งมี
ไอชลิปสัตว์
skill รัด
เออเออเออ
skill ทรงผมด้วยอ่ะ undercut เนี่ย
เออ
เร็ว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 
โอ้โหฮาเลย ฮาเนี่ย
เออเออ
คิดว่า tekxnine ควรลองแบบ live stream เล่นเกมชิลๆไหมอย่างเช่นแบบ
เออ เออ
Manor Lords Planet Zoo หรือว่า
รีบ
Wuthering Waves อะไรเงี้ย ควรเล่นไหมการเล่นแบบว่าเราจะไปลองเล่นเกม
เชิญด้วยไป
casual ง่ายๆดูนะเป็นแบบเกมแนวเล่นง่ายๆ
ว่าอะไร
ไปอ่ะเปิดไฟด้วยคุณเลิก
พูดคุยกัน เรื่องของมึงไอ้เหี้ยใครถามว่าแม่ง
คนพีก็ต้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะพีกตัวนัดในนิดนึง
ไอ้คูณสองใส่กูอ่ะ
เอ้า
ไม่ใช่กูนะ
ไอ้ยี่กูโดนนัดเดียวดับเลยไอ้เหี้ย
ยาฮู ยาฮู
กลัวแม่งดิเฮียกูย่อ
อ้าว
ไอ้โดอัดปลาคูณสองใส่น็อก
เทค
กูไม่ได้ทำกูทำไม่ได้
นาย
เอา
อ้าว
ไม่มีใครดูให้เลยเหรอ
ไอ้เขาโบยอ่ะนัดแม่สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เรียกดีกว่าไอ้เนี่ย
ไม่เจ็บกูไม่เจ็บกูไม่เจ็บกูไม่เจ็บ
เฮ้ยมันกำแพงยังไงให้มันกระโดดไม่ได้วะ
<laughs> กูกลัวมาข้างใต้อะถามแปลกๆไอ้ควาย
เหี้ยกูโดนนัดเดียวดับเลยคุย
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ามึงไงสัสไอ้ที่มันยืนอยู่บนกำแพงไงกูนึกว่ามึงไอ้เหี้ย
มันก็ไอ้เฮียไม่ใช่กูไอ้เฮียไม่ใช่
เนี่ย
อีก็
กู
กูก็ได้แต่
แม่ง
มึงรู้เปล่าว่ากูพยายามยิงไอโซอยู่นานมากอะไม่ตายสักทีอะ
เดี๋ยวไม่ใช่ด้วย
โอ
กู้เล่นเหลือ8จากการสู้กับใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้โดคูณสองเหี้ยปืนพกเข้าหัวตาย
เนี่ยมึงโดนปืนพกยิงเข้าหัวตายแล้วไม่ได้เกี่ยวคูณ
ส่วนเรานึกว่าจะมีคนดู
แล้วมึงคูณสองกูทำเหี้ย
2กูไอ้เหี้ยกูไม่ได้คูณ 2กูทำไม่ได้ตัวกูมันทำไม่ได้
แต่ต อนแรกเรายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วมีใครที่มันยืนตรงเนี้ยมันน่าจะแบบดูนี้ให้เราอะ
ไป
แล้วใครดูอ่ะ
เค้กเค้ก
ไอ้ก้องไม่เห็น
เค้กเค้ก
มันไม่ดู
สไป
เอ้า
มันก็ปล่อยตรงนี้ให้เราโล่งไม่ดิ
แล้ว
มันได้ยืนดูตรงนี้ให้เราแต่ว่ามันปล่อย
เค้ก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 ตายหมา
Show me a target.
พีกมิดพีกมิดไป
โอ้โห
ตามนั้นเลยเฮียกูวิ่งหนีละ
เฮ้ยเพิ่มแม่นว่ะเฮ้ยเพิ่มเห็นแล้ว รอเลยรอเลยรอเลย รอเลยเพิ่มรอเลย ยังไงก็ได้แล้วอ่ะ
เอ้า
สวย
เอาไปเก็บปืนในบีมไอ้เหี้ยไม่มาฆ่ากู
ไอ้ควายโลภ
เนี่ยดูเชิงก็รู้ปาไฟฆ่าหนึ่งไง
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
ขอหลับไปดิ
ไม่ใช่อะไรนะเรายิงโลแล้วแม่งเลยตาย
เฮ้ยทำไมกูอะ
ไอ้ยิงไฟหาพ่อมึงไงไอ้สัตว์กล้อง
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนต้องอ่อนแอ
กล้องจะยิงไฟหาบิดามึงเหรอไอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้คิวได้ไงอ่ะ
พันอีกลูกหนึ่งลงเฮเว่นหน่อย อ้าว
ไม่ทันละ
พันเหี้ยอะไรอย่างนั้นอ่ะ
กล้องมึงดูตัวนะดูประตูนะดูประตูนะมันมาประตูได้กูตายไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนแหละมันอยู่ข้างบนแหละ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ตัวมีตัวคน
แน่ๆสองตัวเลยข้างบนเนี่ยเพิ่มตัวนึงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตัว
ตาย
อีตัวนึงอยู่ข้างหน้าอีตัวนึงอยู่ข้างหน้าอีตัวนึงอยู่ข้างหน้า
กล้องยิงดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เออขอบใจไอ้เหี้ยแม่งยืนต่อเป็นคอนโดเลยไอ้สัตว์
อัน
ไอ้กล้อง
เหี้ย
เวลามึงยิงมึงต้องยิงหันผักซ้ายหันขวาไว้เหี้ยรถไอ้สัตว์
มึงอยู่ที่นี่ไม่ได้
แม่งงัดไอ้เหี้ยแม่งงัดเป็น Free Fire เลยก็
มืออยู่ไม่นิ่งไว้เฮีย
ไอ้เหี้ยก็มันยิงในแก้มันยิงมันหันเป้าซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้
กูกำลังปรับตัวเกมนี้อยู่กูไปเล่นเกมอื่นมานานเนี้ย
เออ
เอ้ย
อ๋อกำลังปรับตัวยังไม่เอาจริง
เออกำลังปรับตัวอยู่
tekxnine ไม่เอาจริง
เออกูปรับตัวอยู่
วิ่งมาเจอกันนะ
โอ้ยเฮีย
ไป
ไอ้เหี้ยข้างในโคตรเหี้ย
เหี้ยเค
พิมพ์เข้าไปสู้เขานะ
โดนทุกอย่างเลยกูเฮียเอ้ย
อ้าว กูว่าวอดิแล้วกูวิ่งดิเฮ้ยวอบีรูด้วยไอ้เหี้ยโคตรเท่
อยู่ในนั้นแหละเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้า
อะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้วบีมบีมโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยไม่โดนนุ่มไอ้ควายเอ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
โคตรโง่เลยเฮีย
อะไร
เอาไม่
แม่ง
เหี้ยอะไรอ่ะ
ได้เหรอเอาไม่ได้เหรอ
โอ้ยเทรดกูไว้
เอ้านี่กูจะเทรดไปให้ไงกูเทรดกู
มันกำลังจะทำไงไอ้เหี้ย
เทรดเหี้ยอะไรเทรดหุ้นไหนไอ้สัตว์
เทรดกูแลกมึงไงยากอะไรอ่ะ
ยาอ่อนเรียกเทรดเหี้ย
แลกเบอร์โทรเลยดิเฮีย
เอ้ย
พร้อมพร้อมพร้อมโก รอแม่งก่อน
ห่าวเฮียลาก่อน
ไอ้ชุบอ่ะชุบเร็วชุบชุบดิ
มาละเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์วิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งหนีทุกคนทุกคนวิ่งทุกคน
บ๊ายบายบีม
โอ้ยมันแฟดทุกคนช่วยกูหน่อย
$4
ไม่มีใคร
ไอ้กล้องมา
ว้าว ดูกูดูกูเอ้า มันเข้าหลังอีกตัวหนึ่งทำไมวะ
ชุบ
ชูไปกล้องชูไปกล้อง
กูเป็นตึมราชา
ไม่เอาไอ้กล้องนี่แกเดี๋ยวก็ตายเปลืองที่ป่าย
โอ้ ย ไม่น่าชุบเลยไอ้เหี้ยลุงไม่ชุบแต่แรก
โคตรเปลืองไอ้เหี้ย
ลุงเงี้ยไม่น่าชุบแต่แรกละไอ้เหี้ยไม่เห็นอนาคตเลยแก
ขอชุบกูไอ้สัตว์กูรอตั้งนาน
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ข้างในไหมล่ะ
เออ
เฮ้ยแม่งแบบโคตรเล่นแบบ
โอ้ย มันนอกที่บีม
อยากจะได้แต่ชูบอะไอ้เหี้ย
ตาสัมผัสด้านหูมึงหายไปกับตอนไหนหายไปกับผมเหรอฮะ
หายไปกับผมพ่อแล้วเถอะเหี้ย อ้าว
ใครเลอะเทอะนั่นแหละพูดความจริงเอ้ากูถือสไปซ์นี่หว่า <laughs> โคตรโยนเลย อยู่เลยทุกคนผมกำลังเดินไป
One enemy remaining.
เฮ้ยทุกคนก็เก่งกันนี่หว่า
เฮ้ยไอบีแม่งเก็บเอเลยว่ะแม่งเอาจริง
เออ
ไอบีมเอาจริงไอ้เหี้ย
มึงเม้มเหรอพี่มึงเม้ม
แม่งแบบโดนด่าเรื่องทรงผมปุ๊บแม่งเอาจริงเลยว่ะเฮ้ยบีมึงเป็นโจซึเกะเหรอ
ตอนนี้เป็นเส้นประสาทกำลังงอกไหมอ่ะ
โจสุเกะ โจสุเกะหัวไม่ล้นเลย
เอาโจสุเกะไทยแลนด์นะ
แม่งโดนด่าผมแล้วแม่งเอาจริงเลยไอ้เหี้ย
แม่งเม้มปากไอ้แม่งเม้มปาก
นี่
เม้มเหรอเม้มเหรอ
เฮ้ยบีมึงเอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า
วางวอยเรายิงดักไฟ
เฮ้ยเหี้ย
เอา
เอ้า เมออยู่
ไอ้อาล่าใครไปอ่ะ
เฮ้ย
One enemy
โผล่มาโดนยิงตายแป้งแป้งแป้ง
เฮ้ย68 68 68
เล่นด้วยกัน
แอบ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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
พลิก
ขอให้เล่นด้วยกัน
เอ้ยกล้องนั่งเอาได้เว้ย
กล้องมึงเก่งจังวะ
แมว
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะ เหี้ย
อุ้ยเกือบเอาตัวไม่รอด
เอาซีตายแล้วเหรอ
ยิงอย่างนี้ยิงไป
ยิงฟันคือเหี้ยอะไร
ตาย
เฮ้ย
โอ้ยอัดแม่งยิงฟันด้วยโอ้ย
โอ้ย
จบเลยเพิ่มหลัง
ราชาอยู่เม็ดข้ามกันเวลาเลยทีเดียวไอ้สัส
บอกแล้วว่าปรับตัวอยู่ยี่ให้เวลาหน่อย
เบื่อไหมเบื่อไหม
เล่นกับพวกมึงมันไม่สนุกเท่าเล่นกับแฟนมันไงไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่มี
โ
อ้ย
แฟนเฮ้ยแฟนมึงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ก็ดูคนที่อยู่ในห้องนี้
Over there.
เฮ้ยคือมึงจะพูดอะไรก็ว่าจริง ๆ แล้วแฟนก็กูก็คือพวกมึงอย่างเงี้ยเหรอ เอาแล้วทำไมกูตายนะพวกมึงวะไอ้เหี้ย
มึงสื่อความหมายชัดเจนแล้วมึงเป็นเกย์
ก็แย่แล้ว
เอ้ยมันอยู่ในนั้นเออมันอยู่ตรงนั้นแหละบีม ทำเหี้ยอะไรเนี่ยสิ มันมีรู
มันไม่มี
เนี่ยรูเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เดินผ่านมาไม่ได้
มันก็ยิงมึงได้ไง เนี่ย เห็นไหมไอ้กล้อง มันยิงประตูพังมาแล้ว มันยิงประตูพังมาแล้ว เอ้าเรียบร้อยไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนเพิ่มอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเพิ่มอยู่ข้างบน เฮ้ย อยู่อีกตัวข้างล่างผมอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตัวนี้ตรงนั้นตรงนั้นลองไปเล็งเลยตรงนั้นเลยยิงตรงไม่ต้องฟังใครไม่ต้องฟังใครเล็งตรงนั้นอย่างเดียว นี่นี่นี่โอ้
ประเทศ
โอ้ย
ที่แท้จริงของราชา
เหี้ยเอาจริงแล้วจะเปิดไปทำเหี้ยอะไรอ่ะโคตรนัวโคตรนัวอ้าวดาบ
เร็ว ก็หาแม่ไว้เหี้ย
โอ้ยกากไอ้บัดดี้อะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
ดูไม่สาร
Show me a target.
ขอร้องกูขอร้องกู
ขอร้องครับพ่อช่วยผมเถอะ
เออเดี๋ยววะ
โอ้ย
Making cover. Destabilizing.
หัวกูวิ่ง อ้าวตายห่า
เฮ้ยกระสุนหมด
ซ้ายมือ
โอ้โห มันต้องใช้เวลาปรับตัวอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ทำซาวแท็กให้เกือบตาย
ตะกี้ใครรอดบ้างไอ้สัส
เฮ้ยคือมันจะบอกว่ากูคนเดียวที่รอดไอ้เหี้ยพวกมึงมันกระจอกกากเล่นไม่ได้มันบอกพวกมึงเป็นอย่างเงี้ยกันนี้อ่ะพวกมึงแม่งแบบต้องให้ไอบีมาแบกตลอดแล้วกูก็ต้องถือ spike ตลอดแม่งเอ้ยเล่นฝีมืองี้เอาไปลง YouTube ได้ไงใครเขาจะไปดูวะ เฮ้ยใครดูประตูไม่ช่วยยิงเลยวะไอ้เหี้ย
ควันอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายเอ้ยมึงแม่งไม่มีประโยชน์เลย
ทำไมก็หน้าหนึ่งแผ่นตรงนี้วะ
มันเป็นสูตรใหม่ไอ้ควายมึงเล่นวาโลไม่เป็นไม่ต้องมาพูดสู้กอดหน้ากูไม่ได้ เพิ่มอีกตัวหนึ่งเออข้างบนลงแล้ว โอ้โห
เพิ่มทำไมเพิ่มไม่ยิงเหมือนโปรเลยที่กูเคยเห็นเลย
เออมึงต้องยิงแบบปุ๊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 บอ่ะหัวทุกนัดอ่ะ
ตอนนั้นสโมกตรงนี้นะก็โอเคป่ะเอ้ยไหนเสียงตอบรับอ่ะ
ราชาต้องการคำตอบเหรอ
เออรู้แล้วไอ้เหี้ยโทษทีแล้ว
โอ้ยกากชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบมันนี่อ่ะเอ้ยไอ้กล้องมึงไม่เห็นเหรอ เอาไม่ได้เอาไม่ได้กล้องเอาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยฝีมือพอๆกันดิ
ไอ้กล้องแม่งตาจริง มึงเก่งเหรอ
เฮ้ยกูเล่นมากความสามารถไว้เหี้ย
กูเกิดมาก็เพิ่งรู้เพื่อนกูแม่งไอ้แต่ตายสติ๊กได้ กระสุนแม่งยิงไม่โดนสักนัดเลย
แล้วทำไมไอโซมันยิงมึงไม่เห็นเหมือนที่มันยิงกูเลยวะเหี้ย
ตอนนี้มันมาเอนะเว้ยทุกคน
เออรู้แล้วเห็นเหมือนกันเนี่ยใช้เว็บเดียวกันมันมาไหนทุกคนขอคำตอบที่แน่ชัดเอาให้รู้แล้วยืนขึ้นเลย
มึงใครเนี่ย
เอา
แล้วเราก็เอาอยู่
เก็บ skin นำมาพี่เลยเออไอ้ที่ตัวเองทำไมวะ
เฮ้ยเชี่ยโคตรดุไอ้เหี้ยโคตรเท่โคตรเอาอ่ะลูกพี่ นี่ไงเอาจริงแล้วไอ้เหี้ยยิงนัดเดียวตายเลยปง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 
ขอฮิ้วหน่อยครับพ่อฮิ้วหน่อยครับ
5 บาท
เป็นอย่างที่กูคิดจริงๆด้วย
โอเคเดี๋ยวกูเก็บปืน
คนก็เก็บ
โอเคนี่อ่ะ
เอาจริงกี่โมง
นี่ไงเราใช้ยานเราเดาว่ามันจะมา site ไหนมันมาสู่สอง site แล้ว
คือเหี้ยแม่งใช้ยานแล้วอ่ะแม่งสมแล้วไปเรียนกับน้องไนท์มา
เราเชื่อมจิตมาอยู่
น้องไนท์สอนวิชาเคลื่อนที่พริบตาป่ะ
ไม่ความจริงน้องไนท์ไม่ได้ทำตามมันแค่เขาเกาหัวเฉยเหมือนกัน
อ๋อ
เอาไปเอเดิม
หลงละงมเว้ย
วางวอทุกครั้งไม่ต้องไปนู่น
อ้าวไอ้สัตว์แม่งไปทิ้งขยะ ไม่มีควัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งแล้วแป๊บนึงฟึ๊บ ถึงไหม มันไปไหนวะ
โอ้โหเพิ่มกำลังเข้าหลังแล้วทุกคน สวยเพิ่ม
โอ้ยเม็ดเดียว
อีกตัวอยู่ข้างในแล้วเพิ่มเข้าไปเลย
ยืมกระ
หันซ้ายเจอเลยเพิ่ม
ขวามือ
เยี่ยมมากเพิ่ม
6 2 6 2 6 2
อะไร
You and me.
เฮ้ยบีมบีมมึงมีเอารอบีมมีเอารอ เออสวยบีมมันมีกอ นี่ไง
ตายห่า
ไอ้กล้องไปไปเก็บขึ้นบนกล้องขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อย่าใช้ skill นะเว้ยอย่าใส่
ไปอยู่
30 seconds left.
เฮ้ยมีปืนมีปืนมีปืน
เห็นอยู่เห็นอยู่กล้องไป วิ่งดิเงี้ยซ้าย
สวย มึงเล็งได้ถูกที่เลยเหี้ยลองใส่แว่นสายตาเล่นว่ากูว่ามึงสายตาเอียงว่ะ
กล้องศัตรูดาวโลกว่าอยู่ดาวพลูโตไอ้เหี้ย
มึงเล็งตรงไหนอะเมื่อกี้มึงเล็งตรงไหนเนี่ย
เราว่ากล้องไม่น่าเจอดาวพลูโตว่ากล้องไม่เจอดาวขับมิน
เอออยู่ตรงเนี้ยมึงเล็งประมาณตรงเนี้ย
ไม่คือกูคิดว่ามันจะแพ้ตรงนี้อะ
แม่งอยู่ห่างกันตั้ง2 เมตรเลยด้วย
นู่นมันอยู่เออยู่เอ
ไปอีกแล้วเหรอ
อยู่เอไม่เห็นมีใครเลย
วอบูทุกครั้งไม่ต้องไปนู่นทุกครั้ง
โดนเพียบเลยกล้องโดนเพียบเลยกูได้ยินเสียงร้อนเท้าอยู่เมื่อกี้
มันเข้าชาร์จเลยระวังระวังป้องกันดีป้องกัน
กูอะสุดยอดนักป้องกันอยู่แล้ว
รอยิงเพิ่มรอยิงเพิ่มรอยิงเฮ้ยนี่
อยู่นี่เหรอ
เออยินเสียงนี่
เฮ้ยทุกคนที่ดู tekxnine เห็นไหมว่าเมื่อกี้ดูตรงนั้นนานแค่ไหน เลิกดูแล้วแม่งมาเลย
เดี๋ยวตายห่าดิไอ้เหี้ย
เช็คใต้เช็คใต้ในควันในควันในควัน
นี่ไงในควันเฮ้ย
โอ้ย
อยู่ข้างล่างกล้องอยู่ข้างล่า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 ง
ไปไปเลยไปเลยไป
ข้างล่าง
โอ้
เล็งบนทำไม
แล้วอยู่ด้านล่างแค่กูหันไปแล้ว
What do we learn?
ตัวหมักของแม่อร่อยดีนะ
เนี่ยกูยืนตรงเนี้ยแล้วแม่งกูมองแบบพวกมึงบอกว่าเข้าช้ากูก็มองซะนานเลยแม่งไม่มา
เอ้าแม่ง
สวย
อ่านมาดิเอารถขายไม่ได้เลย
<laughs> สวยโยนให้กูเฉยเลยว่ะ
มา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 
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
โอ้
โอ้โหราชาด็อก
ชายิงแม่งหลับตาได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรน่ะ
เฮ้ย เออ
อุ้ย
หมดแล้ว หมดแล้วแม่งแม่นเกิน เพิ่มเขาได้เอาจริงอะไรเพิ่มแม่งเอาจริงแล้วอะ
ตอนนี้มันมาเออีกมันแพ้นะเว้ย
เฮ้ย
ไม่มาเอเป็นหมา
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
พิมพ์ก็พิมพ์บอกดิ B เท่ากับ dog A เท่ากับ God เอาดิ
เฮ้ย
No distraction.
พวกมึงเป็นใครกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ยโอเมน140
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
สมูทเหรอขวาขวาเอ้ย
เรามีผู้เล่นใช้จุดเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ตัวคันกู
อยู่ข้างในกล้องอยู่ข้างในเฮ้ย
อุ้ยถ้าตะกี้ไอ้กล้องมากดค้างแล้วได้สามได้สองได้สามแล้ว
คงไม่อยู่คงไม่อยู่
เล็งไปดาวอังคารเมื่อกี้
หนึ่งนะกูตีมือก่อน
เฮ้ย
เมื่อกี้กูบอกเลยว่ามัน
มาเล่าดิ
เป็นอะไรที่กูโคตรงงในฝีมือตัวเองเลยเฮียไม่เข้าใจทุกคนกูไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เอ้า โดนเลยดิ
ฮ่า
เอ้าขี้เกียจเลย
กูว่าพอแล้วเหมือนกัน
คือถ้ามันชนะมันจะเล่นต่อไงแต่พอมันแพ้แล้ว
เสียเส้นเสียสติ
ปวดหัว
กูก็ท้อเหมือนกันนี่จาก skill การยิงของแต่ละแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เฮีย
เหี้ย ปวดหัวมากเลยเสียเส้นเสียสติหมดแล้วนาย
เพิ่งบอกให้กูมาหาคอนเทนต์ในเกมเนี่ยมึงดูดิว่ากูเลิกเกมเล่นเกมนี้ไปนานแค่ไหนแล้วอ่ะมึงก็รู้พวกเรา
มึงได้ ไม่ใช่
ไม่บอก
เป็นคนเล่นเกมแนวไหนอ่ะ
เราก็ได้มัน
เราอุตส่าห์เลิกเล่นเกมนี้ไปแล้ว2 วันด้วย
ไม่ลบ
เออสายเลิกเล่นไปแล้ว2 วัน
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยราชา
เอาแล้วเอาแล้วมันไม่อยากเล่นเกมมันไม่อยากเล่นเกม
ราชาบังคับให้เราเล่นต่อ
ตอนนี้มันชนะมันชนะ
อ๋อไอ้เหี้ยราชาแม่ง
ราชาบังคับให้เราเล่นต่อ
โอเค ราชา bye bye
ว้า
<laughs> bye bye พี่ดีม
เพื่อเขามักจะเก่งในเวลาที่เขาไม่ต้องการตัวเองเสมอไม่เราต้องพูดว่าชนะตานี้เล่นต่อ
ไม่เอา
ใช่
ต้องยอมแพ้
ถ้ามึงลองแบบมึงลองเดินไปสยามอ่ะก็แบบ
อืม
มีคนเดินมาทักอ่ะแบบว่า
มานะมาเอ็มมาเอ็ม
มาสัมภาษณ์มึงอ่ะ
ตัว
เฮ้ยอะไรของกูเมื่อกี้ว่าแม่งยิงหลบหัวหมดเลยเฮีย
ฟันไอ้ไฟ
กล้องมันไม่โดนกล้องมันไม่โดน
ขวาไฟ ขวาเข้าไฟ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 มีไฟนะ
ยิงยิงกล้องยิงยิงสวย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 ก็เอา
โอ้มันข้ามกำแพงมาทุกตัวเลยเฮ้ยโล
เอาพุ่ง
ไอ้ บีมโลแล้วไอ้บีมโลแล้วบีมโลแล้วไอ้บีโลแล้วบีโลแล้วบีโลแล้วเออสุดยอด
เรียบร้ อย
โอเมน64โอเมน64
โอ้เรียบร้อยบีเจละ
เฮ้ย
โอเมนโลโอเมนโล
โอ้โห
ไม่ปล่อยแพ้ว่าเราจะได้ไม่ต้องเล่นต่อ
เอ้ย one game miracle ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วทุกคนจะเก่งในเวลาที่มึงไม่ต้องการเพิ่ม
เออ
คือตอนเนี้ยคือมึงเตรียมโบกธงอ่ะ
กูไม่มีทาง
เออ
บายบายเล่นต่อ
เว้ย
มา
เว้ย
เฮ้ยแล้วแม่งเปิดมาตายเลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งโยนจัดอะชนะ
โอ้ว้าว
โอเค
ว้าว
วันวีทีวิว
ขบวนอีกตัวหนึ่งขบวนอีกตัวหนึ่งขบวนอีกตัวหนึ่ง
ข้างบนอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างแล้ววะข้างล่าง
ทีมแฟนดอลของฉันนะ
อีกตัวหนึ่ง
ขอร้องอ่ะ
เอ้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอ้ย
แพ้เออแพ้เออ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เอ้ยขอ
ขวาพี่ขวาขวา
บีมมันอยู่ขวามึงในนั้นข้างล่างข้างล่าง อย่าถือออฟขอร้อง โอ้
เปลี่ยน ปืนไหม
กูหลอกเออ
แม่งวาร์ปที่เดิมไปแต่
โอ้เรียบร้อยสวย
เอา
ไม่
ยังไปกันต่อ
ทำไมถึงทำอย่างนี้
One game miracle ไอ้เหี้ย
เพิ่ม
ปล่อยเราไปนั่ง
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ปล่อยเราไปนั่งเฉยๆไม่ได้
พวกนายทำได้ดีมากเลยอ่ะ
เร็วไว้ไว้
อ่ะเสียงโคตรอ้วนเลยอ่ะ
เร็วไว้ไว้เห็น
<laughs>
กูเล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วกูกดออกไอ้เหี้ยกูไม่ได้
โอ้โหเพียบเลย สวยเพิ่มมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงแน่ๆเพิ่มมีอีกตัวนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วสวยมากเพิ่มเหลือตัวเดียวแล้วตัวเดียวอยู่ตรงนั้นเหมือนกันอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
โฮสไปโฮสไปตรงกลาง
แต่ไออยู่ตรงนั้นแหละทุกคนอาจจะวันนี้เรากำลังดูนะเรียบร้อยแล้ว
แล้วปาไฟอีกลูกนึงแล้วปา
เพิ่มเดินไปเลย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 เพิ่มเดินไปเลยเพิ่มมันอยู่ตรงนั้นแหละ
แกเอาพี่นั่นดิ
เมื่อไหร่ตายกัน
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เพิ่มยิงขอโทษนึงเพิ่ม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มระวังเพิ่ม
อุ้ยโดนสองเลยโอ้โห
โดนสอง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ใครโดนล่างไปอ่ะ
เอ้าไอ้เพิ่ม
ใครก็คันนั้น
โอ้โห150 150 150ตัวใหม่
ไปอยู่
แพ้
เรียบร้อยหนึ่งตัวเดี๋ยวเราสวยมากกล้อง มากำลังเข้ามาอีกหนึ่ง
ไอโซโคตรโลอ่ะ
มาเจออีกหนึ่งตัวอยู่ข้างนอกไอโซ ไม่ดิสองตัว สวยอีกหนึ่งตัวข้างนอก ตัวสุดท้ายแล้วจะต่อเกม สวยมาก <laughs> ต่อไปอีกหลายเกมเลยเฮ้ยกล้องเฮ้ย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 มาทุกคนเดี๋ยวกูวางกำแพงให้แล้วทุกคนวิ่งไปเลย เฮ้ยอะไรวะ
พีคเร็ว
โอ้ยมันเอาแล้ว
มันโดนกูเจ็บนะเว้ยแล้วกูยิงมันโดนด้วย สวยเพิ่มเอ้า
อุ้ยหลังสองหลังมาสองตัว
ออกไปเจอเลยบีม เยี่ยมมาก
ได้ได้
โอ้โห
ข้างในโอดิ้งข้างในโอดิ้งข้างใน
มันดักข้างในไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปไปเลยเนี่ยวิ่งเลยวิ่งเลย
ใกล้บีม
มาแล้วบีม อีกตัวนึงอีกตัวนึงโอ้โหบอกว่าอีกตัว
เนี่ยดักเนี่ย
ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันวางสโมกเดี๋ยวมันสักพักมันจะพีกละ
เฮ้ยเหี้ย
ขวา
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ โอ้อาโอ้อา I'm feeling drunk and high
จบไหมครับจะจบไหมครับ
ต้องจบดิวะและฝ่ายนั้นจะต้องเป็นคำว่าเราที่ชนะน่า I will
สวย
Last player standing.
ใต้หนึ่งตัวอยู่คือจอยเข้าใต้คือจอยเข้าใต้
เฮ้ย ดูได้ปะ
โอเป็นมาเข้าจังหวะ
โอ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
ไม่จริง
Attackers win.
เหี้ย
กูรออยู่เลยเมื่อกี้ไปเล่นต่อ
ไม่
เอา
กำลังได้ที่เนี่ย
ได้ที่อะไร
อ๋อคุณกำลังร้อน
ได้ที่อะไรแม่งได้ลงที่อะลง
กำลังร้อนได้
ตอนนี้
เอาไง
ข้าวไปกินข้าวอ่ะ
เรากินข้าวพอ
ปรับตัวไม่สำเร็จว่ะ
ไม่จริง